กรมส่งเสริมสหกรณ์ ภูมิใจเสนอ สหกรณ์รวมน้ำใจ
ขอบคุณนะแปะ
อ่ากาแฟมาแล้ว
ครับ
เออ อภัยได้ข่าวว่าลือไปกรุงเทพมาได้อะไรมาบ้างวะ
โอ้เยอะแยะเลยแปะไออย่างเช่นเรื่องการทำเกษตรแผนใหม่อะครับที่แถวบ้านเราเขาไม่ค่อยทำกันนะแปะที่อื่นเนี่ยเขาเริ่มทำกันแล้วนะแปะ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าสหกรณ์นั้นเป็นการทำงานร่วมกันในกลุ่มคนหมู่มากแน่นอนว่าการละเลยในหน้าที่ของตนเองนั้นพบเห็นไม่ยากครับอย่างที่สหกรณ์รวมน้ำใจแห่งนี้
ไอ้เกษตรแผนใหม่นี่ เคยได้ยินมา
จริงอยู่ว่ามีความสามัคคีปรองดองกันแต่ว่าบางครั้งอาจจะคาดไม่ถึงว่าตนเองได้ละเลยหน้าที่อะไรไปบ้าง อย่างอาแปะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์แต่ว่าประชุมทีไรก็กลับขาดซะทุกทีไหนจะดูสวนผักไหนจะห่วงขายของอาศัยว่าร้านตนเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารก็เลยไม่มาประชุมซะอย่างนั้น นี่ไผ่ไม่มานั่งอธิบายให้ฟังเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็ไม่รู้เรื่องกับเขาแถมยังได้สิงห์มาอธิบายเพิ่มเติม แต่ที่ไผ่ติดใจก็เป็นเรื่องที่อาแปะเนี่ยละเลยหน้าที่นั่นแหละครับ ไม่ยอมเข้าประชุมดูซิว่าอาแปะแกจะแก้ตัวยังไง
แม้พวกลือพูดไม่แบ่งก็พูดเลยนะถ้าว่าไปเนี่ยใครดูแลร้านแล้วสวนผักอัวล่ะอย่างนี้เงินทองอัวก็ต้องรั่วไหลหมดสิ
ทีคราวที่แล้วทำเป็นห่วงทำเป็นห่วงสหกรณ์ ต่อว่าพี่วุฒิต่อว่าตาแมนบ้างแหละ สุดท้ายอะนะแปะก็ต่อว่าเองแหละเอ้ยแปะ
ไปเอ็งก็ใจเย็นๆสิวะ แปะ ฟังฉันสักนิดหนึ่งนะ แปะเวลาที่เขาประชุมกันเนี่ยแล้วใครจะมาซื้อของแปะ เพราะว่าเป็นสมาชิกสหกรณ์เกือบทั้งหมู่บ้าน แล้วแปะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสมาชิกคือการเข้าร่วมประชุม และแปะก็ถือเป็นหนึ่งในเจ้าของสหกรณ์แห่งเนี้ย แล้วแปะจะยอมให้กิจการที่ตัวเองมีส่วนร่วมก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย หยุดนิ่งโดยไม่มีการพัฒนาเลยเหรอ
มันส่งผลกระทบขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใช่ครับแปะมันส่งผลกระทบมากมายเพราะถ้าสมาชิกครึ่งหนึ่งเกิดคิดเหมือนอาแปะขึ้นมาแล้วสหกรณ์จะพัฒนาเติบโตได้ยังไงเข้าใจหรือเปล่าอาแปะ
เอาละเข้าใจละต่อไปนี้ว่าจะเข้าประชุมทุกครั้งเผื่อบางทีมีความรู้ใหม่ๆว่าจะได้มาพัฒนากิจการของร้านอัว
โอ้ยสบายเลยนะแปะนะยิงปืนกระสุนนัดเดียวเนี่ยได้นกสองตัวเลยนะ
เออ
เข้าใจแบบนี้ก็ดีแล้ว
แหม พอแปะเข้าใจแบบนี้ก็ดีใจครับ
เพราะว่าถ้าพวกเราสมาชิกนะ
แต่สหกรณ์แห่งนี้ยังมีคนเสียสละรู้จักหน้าที่เหมือนกันนะครับ
ละเลยต่อหน้าที่แล้วก็
สิงห์ไงครับเพราะตอนนี้เนี่ยสิงห์เขากำลังจะให้ดินของตนเป็นที่ดินตัวอย่างของการทำการเกษตรผสมผสานอยู่ก็เป็นที่ชื่นชมแหละครับที่สมาชิกรวมน้ำใจเขารู้จักเสียสละกัน
เนี่ยนะพี่นะ ถ้าสมาชิกของเราทุกคนเนี่ยเป็นแบบพี่สิงห์ทุกคนก็ดีนะพี่นะ รู้จักเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่เหลือเขาขี้เมาคนเดิมมาเลยนะพี่นะ
เออ เออข้าถือว่าเองชมข้าละกันไอ้ไฟ
ก็เพราะเป็นแบบนี้สิพี่ สหกรณ์ของเราทุกคนน่ะ ถึงได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
เออยังไงเดี๋ยวข้าขอตัวก่อนนะเพื่อจะไปถางที่เพิ่มอีกสักแปลงทำเกษตรแผนใหม่น่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำคนเดียวเดี๋ยวก็เหนื่อยตายหรอก เดี๋ยวพวกฉันไม่ช่วย ฉันบอกชาวบ้านไว้เรียบร้อยแล้วพี่ คือเขาจะได้เรียนรู้จากที่ดินของพี่ไง และที่สำคัญนะพี่นะ คือพี่ก็แก่แล้วพี่นะทำคนเดียวเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปอะพี่นะ
นี่แหละครับนอกจากสิทธิที่สมาชิกสหกรณ์ต้องมีแล้วเนี่ยการรู้จักหน้าที่ของตนเองก็ถือเป็นอีกแนวทางของการพัฒนาสหกรณ์สู่ความสำเร็จ มีคนเคยบอกว่าการพัฒนาคนเป็นการพัฒนาที่ยากที่สุดแต่เดี๋ยวนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะครับสมาชิกสหกรณ์ในปัจจุบันกล้าที่จะเปิดรับและพัฒนาตนเองให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพพร้อมๆกับการพัฒนาศักยภาพในหน้าที่และสิ่งที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ และที่มองเห็นความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสหกรณ์ที่ตนเองก่อตั้งขึ้น และพร้อมที่จะพัฒนาสหกรณ์ไปกับพลังสมาชิกที่รวมกลุ่มกันอยู่นั่นเองครับ รวมพลังรวมใจให้สหกรณ์ไทยพัฒนากรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมส่งเสริมสหกรณ์ไทย